ค่ะตอนนี้นะคะประธานสงฆ์นะคะพระเทพวชราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ ท่านมายังห้องประชุมแห่งนี้แล้วนะคะ ค่ะ โอกาสนี้นะคะขออนุญาตเชิญท่านรองอธิบดีค่ะได้ถวายสักการะแด่พระเทพวชราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานสงฆ์ค่ะ ก็ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองอธิบดีได้อ่านคำกล่าวปิดการประชุมนะคะ
นมัสการพระเทพวชราจารย์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแพร่ด้วยความเคารพอย่างสูง พระธรรมวิทยากรที่เคารพทุกรูป เรียนท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธีปิดโครงการทุกท่าน กระผมนายสำรวยนักการเรียน รองอธิบดีกรมการศาสนาขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเทพวชิราจารย์เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้โปรดเมตตาอนุเคราะห์ มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรเผยแผ่พุทธศาสนา ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาประจำปี 2565 ในวันนี้ การดำเนินงานโครงการนี้ได้รับความเมตตาจากสถาบันส่งเสริมและเผยแผ่การพระศาสนาแห่งประเทศไทย ร่วมเป็นหน่วยจัดประชุม ทั้งยังให้ความเมตตาอนุเคราะห์มอบหมายให้วิทยากรจากเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี ร่วมจัดทำหลักสูตรและเป็นคณะวิทยากร รวมทั้งได้รับความเมตตาจากพระธรรมวิทยากรเครือข่ายแกนนำทั่วประเทศเป็นวิทยากรร่วม โดยการประชุมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของกองทุน เป็นอย่างดี จากการที่คณะวิทยากรได้ถ่ายทอด เติมเต็มความรู้และทักษะในการเป็นพระธรรมวิทยากร และผู้เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการได้ระดมความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานในพื้นที่ทำให้เกิดเครือข่ายพระธรรมวิทยากรที่เข้มแข็ง บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระเทพวชราจารย์ ได้โปรดเมตตาให้โอวาทในพิธีปิด โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรเผยแผ่พุทธศาสนา ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ประจำปี 2565 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้โดยทั่วกัน ขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ขอแสดงความนับถือ เพื่อน สหธรรมิกพระธรรมวิทยากร ผู้เข้ารับการอบรม ทุกรูป ขอเจริญพร คุณสำรวยนักการเรียน รองอธิบดีกรมการศาสนา พร้อมผู้บริหารข้าราชการ กรมการศาสนา และข้าราชการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศ ทุกท่าน ในนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริม และเผยแพร่การพระศาสนาแห่งประเทศ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ต้องขออนุโมทนา ท่าน พระธรรมวิทยากรทุกรูป ที่เข้าร่วมการอบรม ในครั้งนี้ และขออนุโมทนา กรมการศาสนา ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก พร้อมกับ วัด พระเชตุพน ซึ่งได้ ให้สถานที่ ในการถ่ายทำ ผ่าน ช่องทางนี้ ท่านทั้งหลายได้อบรม ในระยะเวลาพอสมควร ก็อยากจะฝากแง่คิด ท่านทั้งหลาย ในฐานะที่เป็นพระธรรมวิทยากร ก็หมายถึงว่าวิทยากรธรรมะ ก็อยากให้ท่านทั้งหลายนี้ได้นึกถึง ปณิธานและเป้าหมายที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ตอนที่มี พระอรหันต์ 61 รูป แล้วก็ทรง พระสาวก 60 รูปไปประกาศ พระพุทธศาสนา ซึ่งได้ตรัส พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าจารทะภิกขเว จาริกังพหุจนะหิตายะ พหุจนะสุขายะโลกานุกัมปายะ อัฏฐายะหิตายะ สุขายะเทวมนุสสานัง ซึ่งแปลว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงจาริกไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์ ความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เราเห็นได้ว่าการที่พระองค์ได้ตรัสตรงนี้คำว่าจาริกเนี่ย มันหมายถึงว่า จาริกธรรมหรือธรรมจาริกนะคำว่าธรรมจาริกนี้ไม่ได้เจาะจงเฉพาะของการธรรมจาริกนะ การที่ท่านทั้งหลายได้ไปประกาศ ธรรมะเนี่ยก็ถือว่า จาริกธรรม นะจาริกธรรม ทีนี้จาริกธรรมเนี่ย ท่านทั้งหลายลองสังเกตให้ดีว่าพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ พหุชนะคนมากเนี่ย คำว่าคนมากเนี่ยหมายความไม่ใช่คนนับถือเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้น คนนับถือศาสนาอะไรก็ได้ นะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราต้องทำสองอย่างเนี่ย หนึ่งไปสร้างความสุข เหมือนท่านไปแสดงธรรมะเนี่ย นะไปสร้างความสุข นะ พหุชนะสุขายะ และสอง ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านนี่คือหน้าที่ของธรรมจาริก จาริกธรรม พหุชนะสุขายะทำตัวให้ชาวบ้านเขาเนี่ย มีความสุขเห็นแล้วมีความสุข พหุชนะหิตายะก็โลกานุกัมปายะเนี่ยคือทำตัวให้เป็นประโยชน์ ไปส่งข้อชาวบ้านด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมมองว่ามีหลักสำคัญนะว่า ท่านจะไปสอนเขาเนี่ย ท่านจะต้องทำให้ได้ที่เราสวดสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่าวิชาจรณะสัมปันโน ผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะเราก็สามารถมาประยุกต์ใช้ได้ว่า เรานั้นต้องสมบูรณ์ด้วยวิชาคือต้องมีตัวธรรมะ และต้องมีจรณะด้วยคือมารยาท ที่ท่านบอกว่าความรู้เป็นอำนาจ มารยาทเป็นเสน่ห์ เพราะฉะนั้นถ้าความรู้นั้นเป็นอำนาจอยู่ในตัว แต่มันมารยาทเนี่ยมันเป็นเสน่ห์คือจรณะเนี่ย เพราะฉะนั้นท่านเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือว่า นอกจากรู้ตัวธรรมะแล้วเนี่ยจะต้อง มีจรณะเป็นแบบอย่างด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นธรรมวิทยากรเนี่ย ท่านจะต้องประกอบด้วย3ข้อ ข้อแรกหนึ่งรู้ดี คือรู้ดีในที่นี้ท่านต้องรู้ธรรมะนะ เพราะว่าธรรมวิทยากรเนี่ยมันไม่ได้มุ่งว่า ท่านจะไปบรรยายธรรมอย่างเดียวแม้แต่สอนเด็กนักเรียนมัธยมอะไรต่างๆนี่ตัวผมเองนะผมก็เคยสอน โรงเรียนราชินีโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยก็เคยไปสอนมาม.4 ม.5 ม.6 ก็เป็นธรรมวิทยากรอีกประเภทหนึ่ง เพราะฉะนั้นในอันดับแรกเนี่ยท่านจะต้องรู้ดี รู้ดีนี่หมายถึงว่ารู้ในตัวธรรมะ นะที่เราจะสอนเอาละไม่ได้รู้ขั้นถึงลึกซึ้งอะไรมากแต่อย่างน้อยเนี่ยพื้นฐานเนี่ย อริยสัจสี่ เรื่องกรรมปฏิจจสมุปบาทเนี่ย พื้นฐานเนี่ยท่านจะต้อง สามารถอธิบายให้ เด็ก ยิ่งสมัยนี้รุ่นใหม่เนี่ยให้เขา เข้าใจได้ง่าย สอง เมื่อรู้ดีแล้วก็สอนดี สอนดีเนี่ยผมคิดว่าเทคนิคในการสอนเนี่ยเป็นเรื่องเฉพาะ ท่านเจ้าคุณพระสุธีวชิรปฏิภาณ นะในเครือข่าย ของกลุ่มธรรมะอารมณ์ดี ท่านคงได้สอนเทคนิค และวิธีการ ท่านมีความรู้แล้วเนี่ยแต่ท่านไม่มีศิลปะ ในการถ่ายทอดเนี่ย นะ มันก็เป็นลักษณะของแค่มีพหุสัจจะ พหุสัจจะมีตัวความรู้แต่ท่านได้มีศิลปะ มีศิลปะ นะ ท่านสังเกตเห็นไหมว่า บางทีพระเณรเราเนี่ยมีความรู้ดี เป็นประโยคเก้าด้วยซ้ำไป แต่ว่ามีพหุสัจจะมีความรู้มาก แต่ขาดศิลปะ คือขาดศิลปะที่อยู่ร่วมคนอื่น ศิลปะในการถ่ายทอด บางคนได้มีความรู้ดีจบประโยคเก้าจบด็อกเตอร์แต่รู้ดีคนเดียว นะแต่มีปัญหาในการใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตร่วมคนอื่น และสำคัญที่สุดคือบางท่านเนี่ยก็ไม่มีศิลปะในการถ่ายทอดวิชาความรู้ เพราะฉะนั้นการ สอนดีเนี่ยมันก็ต้องอาศัย ครูบาอาจารย์ต้องอาศัยเทคนิคนะ มันต้อง อาศัยองค์ประกอบหลายอย่างคือสอนอย่างไรเนี่ย จะสอนให้เด็กเนี่ยนอกจากเข้าใจธรรมะแล้วเนี่ย ให้เด็กเนี่ยได้เห็น วิธีการที่เราสอนเนี่ยนะเขาอยาก จะมาฟังนะ อันนี้สำคัญมากนะ คิดว่า ท่านเจ้าคุณวีรพลก็ได้แนะนำท่านแล้วนะ ข้อที่สามผมถือว่าเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญมากก็คือประพฤติดี การมีวิชาเนี่ยหาไม่ยากนะรู้ดีสอนดีนี่หาไม่ยาก แต่ประพฤติดีเนี่ยมันหายาก นะ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์ของเราเนี่ยนอกจาก อย่างที่เมื่อสักครู่ผมได้ฟังท่าน อาจารย์สำรวย นักการเรียนนะรองอธิบดีกรมการศาสนา ได้พูดถึงบทบาทของวัด เราจะไปโหยหวนถึงอดีตอย่างเดียวไม่ได้ แน่นอนเมื่อก่อนเนี่ยศูนย์ ของความรู้มีอยู่สองแห่งคือวัดกับวัง วังก็ให้การศึกษาแก่ข้าราชบริพาร วัดให้การศึกษาแก่ ชาวบ้าน อย่างเช่นวัดพระเชตุพนนี่ที่รัชกาลที่3ได้สถาปนา องค์ความรู้ต่างๆนี่พระองค์ประสงค์จะให้วัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ ทำหน้าที่แทนตัวรัฐนั่นแหละ นะศูนย์กลางของประชาชนทุกกลุ่มทุกเหล่าได้มาแสวงหาความรู้ที่วัดได้ แต่บทบาทเหล่านี้ มันแทบจะ หายไป ไม่บอกว่าเกือบหมดหรอก นะเพราะฉะนั้นองค์ความรู้ต่างๆเนี่ย เราจะมากอดอดีตไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมถือว่ามีความสำคัญมากก็คือเรื่องของ จรณะเรื่องของ <coughs> มารยาทเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปสอนเด็กเนี่ย มันมีคำอยู่สองคำ คือแนะนำแนะนำเนี่ยมันใช้สำหรับผู้ใหญ่นะคือแนะแล้วก็นำแต่ถ้าจะไปสอนเด็กเนี่ยถ้าไปแนะนำมันไม่ฟังหรอกท่านต้องนำแนะ นำแนะยังไงก็เหมือนกับ ปู่ย่าตายายเอาลูกหลานมานั่นแหละมาวัดก็คือนำมันมา นำเด็กมาปล่อยมันเล่นก็สุดแล้วแต่เด็กมาสงสัยเนี่ย มันก็จะมาถามถามแล้วค่อยแนะเขา เด็กต้องสอนนำแล้วค่อยแนะ นี่คือวิธีการของคนโบราณเพราะฉะนั้นในข้อที่3เรื่อง มารยาทเนี่ยผมถือว่า เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็อยากจะฝากพวกท่านทั้งหลายนะ ผมก็ได้รับเสียงสะท้อน จากญาติโยมที่นับถือมาเล่าให้ฟังบ้าง พวกเราในอยู่ในยุคของโลกโซเชียล เน็ตเวิร์ก โดยเฉพาะการใช้เครื่องมือสื่อสารการใช้โทรศัพท์เนี่ย บางทีขออภัยนะพระเราก็ใช้ไม่ค่อยรู้จักกาลเวลา เพราะฉะนั้นเวลาท่านไปสอนเนี่ยสอนเนี่ยคือสอน มันต้องปิดโทรศัพท์ นะก่อนสอนก็โอเค ในขณะที่สอนไม่ใช่ว่า ไปเปิดโทรศัพท์มีเสียงเข้ามาแล้วก็ต้องขอโทรศัพท์เนี่ย มันนอกจากไม่ เคารพผู้ฟังแล้วเนี่ย มันก็ไม่เคารพตัวเองด้วย อย่างที่เขาบอกว่า เขานับถือท่านน่ะ แต่คำว่านับถือเนี่ยถ้าเราพูดกันก็ ไม่คิดก็ไม่เป็นไร มันมียุคสองคำคือนับก็ถือ อย่างท่านจะนับถือผมเนี่ยท่านต้องนับก่อน ว่าผมมีคุณสมบัติอะไร มีแล้วท่านจึงถือเอาไปอยากจะเป็นอย่างผม คำว่านับถือเนี่ยหมายถึงว่านับเอาคุณธรรมของผู้นั้น แล้วถืออยากจะเป็นอย่างท่าน เรานับถือใครแสดงว่าเขามีคุณธรรมสูงกว่าเรา เราอยากจะเป็นอย่างเขาจึงนับถือเขา แต่ถ้าเห็นว่า เขาเนี่ยมีคุณธรรมไม่ต่างอะไรก็เราเนี่ย เราไปนับถือทำไมล่ะ บางคนมันต่ำกว่าเราด้วยซ้ำไป เหมือนกับพระเณรเนี่ย เณรเล็กๆเนี่ยบางทีเล่นบ้างสนบ้างเนี่ยทำไมคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขากราบเขาไหว้ เพราะก็เห็นว่าเณรนั้นมีศีล10นะแต่ถ้าเณรไม่มีศีลเนี่ยเขาจะมากราบไหว้ทำไมลูกหลานเขาก็มี ก็ให้ลูกหลานเขากินไม่ดีฝ่ายเลย ที่เขาไหว้พระเณรน่ะเณรเล็กๆเนี่ยก็เห็นว่าเณรตัวเล็กยังรักษาศีล10ไปได้ นะก็จึงนับถือ แต่ถ้ารักษาไว้ไม่ได้เนี่ยมันก็หมดกัน นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ อยากจะฝากธรรมวิทยากรไว้นะ ถึงแม้แต่ตัวท่าน รู้ไม่ดีถึงขนาด สอนไม่ดีถึงขนาดแต่ท่านเนี่ยมีมารยาทที่งดงามเนี่ยเป็นแบบอย่างของผู้สงบได้เนี่ย นะเหมือนกับ อุปติสสะเนี่ย ท่านสารีบุตรเนี่ยที่พบท่านอัสสชิอย่างนี้เป็นต้นนะ แค่เห็นงดงามอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นธรรมวิทยากรเนี่ยเราจะให้ธรรมะเขาเนี่ยมันไม่ใช่ให้แค่ความรู้ นะ ท่านต้องเป็นแบบอย่างกันด้วย รู้แล้วเนี่ย ท่านสอนรู้แล้วท่านทำไม่ได้เนี่ย มันเหมือนกับลมที่ออกจากปากของท่านนะมันร้อน สอนไม่ต้องสิทธิ์หรอกท่าน เพราะท่านมันก็ทำไม่ได้ เหมือนพ่อแม่สอนลูกนั่นแหละ สอนลูกไม่ให้ดูดบุหรี่แต่พ่อสอนลูกก็ยังคาบบุหรี่อยู่เนี่ย ลมที่ออกจากปากของพ่อเนี่ยมันร้อน ไฟขณะที่ดูดมันก็ร้อนอยู่แล้วลมมันออกยิ่งร้อนใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่าสอนในสิ่งตัวเองทำไม่ได้ แต่ถ้าท่านสอนแล้วเนี่ยท่านทำได้ ลมที่ออกจากปากของท่านเนี่ยมันจะเย็น บางทีไม่ต้องสอนเลย นะเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยย้ำเน้นมากเลยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือว่า สอนตัวเอง นะ สอนตัวเอง ดังที่พระองค์ได้ตรัสไว้ว่าอัตตานัง ธรรมยันติบัณฑิตา บัณฑิตทั้งหลายหรือธรรมวิทยากรทั้งหลาย ต้องฝึกฝนตัวเองต้องฝึกตนขัดเกลาตนนะต้องสอนตัวเองให้ได้เสียก่อนเมื่อสอนตัวเองได้แล้วเนี่ยสอนคนอื่นก็ ไม่ยาก ถ้าท่านสอนตัวเองไม่ได้ ท่านสอนคนอื่นเหมือนกับลมที่ มันออกจากปากมันก็ร้อน พอที่สุดลมนั้นก็มาเผาไหม้ตัวท่านเอง เพราะท่านสอน คนอื่นแต่ท่านทำไม่ได้นะแทนที่จะร้อนธรรมดาเผาไหม้คนอื่น มันก็กลับมาเผาไหม้ตัวท่านเองเพราะฉะนั้น ก็ขอฝาก ทุกรูป ทุกท่านด้วย ผมก็เคยเป็นธรรมวิทยากรสอน เด็ก มัธยมมาก่อน ก็รู้ว่า เด็กวัยรุ่นเนี่ยมันมีวิธียังไง นะแต่เนื่องจากว่านี่เป็นการกล่าวปิดนะไม่สามารถจะมาพูดรายละเอียดอะไรได้นะก็ต้องขอ อนุโมทนา ทุกท่านทุกฝ่ายที่ได้ มาร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะ ในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดพระเชตุพน กรรมการมหาเถรสมาคมซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการดูแลเรื่องนี้ ได้มอบหมายให้กระผมได้มาทำหน้าที่ ปิดโครงการ แล้วก็โดยเฉพาะ กรมการศาสนาซึ่งในวันนี้ก็มีท่าน สำรวยนักการเรียนรองอธิบดีกรมการศาสนามาร่วมพิธีปิด ก็หวังว่าความรู้ทั้งหมด ที่วิทยากรได้ถ่าย และก็ทอดเนี่ย นะอบรมท่านนะ ท่านได้เคยได้ยินไหมอบรมนะ อบ นะ ไม่ใช่อบธรรมดาลมให้มันติดไปด้วย ท่านอบไปอย่างเดียวเนี่ยแต่ท่านไม่ลมเนี่ยความรู้ไม่ติดแล้วท่าน นะภาษาไทยคิดมันลึกซึ้งนะท่านนะถ้าคิดอ่ะพอเราพูดไม่คิดมันก็ไม่ลึกหรอก อบลมนะคืออบท่านเคยไปอบซาวน่าไหมเล่า เขาไม่ใช่อบอย่างเดียวเขาลมด้วย ลมให้มันติดเพราะฉะนั้นท่านมาอบแล้วมันไม่ลมนะความรู้มันก็ไม่ติด นะ สุดท้ายขอย้ำว่า ความรู้ทั้งมวลก็สำคัญ แต่ความรู้เรื่องมารยาทเนี่ยผมถือว่า สำคัญที่สุด เพราะมารยาทเนี่ยมันซอได้ต้องหลายอย่าง นะมันซอทั้งองค์ความรู้ด้วย แต่องค์ความรู้มันไม่ได้ซอมารยาทนะ บางคนมีความรู้ดีมารยาทไม่ได้เรื่อง แต่คนที่มีมารยาทดีเนี่ยมันซอว่า เป็นผู้มีความรู้ด้วยและโดยเฉพาะรู้เรื่องมารยาทผู้ดีนะเพราะฉะนั้นในนามของเจ้าพระคุณสมเด็จ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระวปัจจัย อำนวยพรให้ทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติ คิดสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังเจตนาปรารภ ทุกประการเทอญ ขอปิดโครงการแต่เพียงเท่านี้
ค่ะ กราบขอบพระคุณพระเทพวชราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประธานคณะกรรมการฝ่ายเผยแผ่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะที่ท่านได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีปิดวันนี้นะคะ ก่อนที่ท่านจะกลับนะคะขออนุญาตค่ะทุกท่านเปิดกล้องนะคะเพื่อถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ ค่ะนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปนะคะเปิดกล้องนะคะ พร้อมนะคะ1 2 3ค่ะขออีกรูปหนึ่งค่ะ พร้อมนะคะ1 2 3ค่ะขอบคุณมากค่ะกราบขอบพระคุณ พระเดชพระคุณพระเทพ วชราจารย์ที่มาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีปิดการประชุมนะคะ ค่ะวันนี้การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาภายใต้กองทุนส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะวันนี้มาถึง วาระสุดท้ายของการประชุมนี้แล้วนะคะก็หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้รับ ความรู้นะคะได้รับประโยชน์นะคะ ในการที่จะนำไปใช้ในการเป็นพระธรรมวิทยากรในพื้นที่ของท่านนะคะ รวมถึงในเรื่องของการ ทำโครงการนะคะ การเขียนโครงการนะคะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ แล้วก็ช่วยเสริมการทำงานของทุกรูปทุกท่านนะคะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตคัดเลือกนะคะ ตัวโครงการที่เห็นว่า ทำได้ถูกต้องนะคะแล้วก็จะเป็นประโยชน์เป็นตัวอย่างให้กับโครงการอื่นๆ หรือว่า พระธรรมวิทยากรรูปอื่นๆนะคะ เพื่อนำไปใช้ได้นะคะ จะคัดเลือกแล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปให้นะคะในทางช่อง ในทาง LINE Open Chat นะคะ ที่ทุกรูปได้อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะ Open Chat พระธรรมวิทยากร 2565 นะคะ ก็วันนี้นะคะทางกรมการศาสนานะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณพระธรรมวิทยากรทุกรูปนะคะ พระธรรมวิทยากรจากเครือข่ายธรรมะอารมณ์ดีทุกรูปนะคะ รวมถึง เจ้าหน้าที่จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทุกจังหวัดนะคะ ที่ได้มา ร่วมกันในการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะคะ ก็ทางกรมการศาสนาต้องขอขอบพระคุณแล้วก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งกับจากทุกๆท่านนะคะ กับทุกๆกิจกรรมทุกโครงการต่อไปนะคะค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในงานอื่นๆต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ